สวัสดีครับ ผมนนท์นะครับ ผมมาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับ หากถูกใจคลิปและ channel ช่องนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ มาเริ่มต้นประเด็นแรกในวันนี้นะครับ ด้วยข้อมูลจากทางเว็บไซต์ทางการของลิเวอร์พูลนะครับ ล่าสุดนะครับเว็บไซต์ทางการของลิเวอร์พูลนะครับก็ได้ออกมาคอนเฟิร์มแล้วว่าวันนี้เวลา 16:30 น.นะครับอาร์เน่อ สลอตหัวหน้าโค้ชของทีมลิเวอร์พูลนะครับจะออกมาแถลงข่าวก่อนเกมลิเวอร์พูลแข่งกับอาร์เซนอลโดยลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนทีมอาร์เซนอลที่เอมิเรตส์สเตเดียมในคืนวันอังคารที่ 27 ตุลาคมเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับใครอยากฟังอาร์เน่อ สลอตนะครับตอบคำถามสื่อแบบสดๆนะครับก็รอฟังกันได้เลยนะครับในช่วงเย็นนี้นะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาต่อกันที่เรื่องของผู้ตัดสินกันบ้างนะครับล่าสุดนะครับพรีเมียร์ลีกนะครับก็ได้ออกมาคอนเฟิร์มแล้วว่าแอนโทนีเทเลอร์จะเป็นผู้ตัดสินหลักในสนามในเกมที่ลิเวอร์พูลแข่งกับอาร์เซนอลทำให้ซีซั่นนี้เทเลอร์ลงทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสินในเกมที่ลิเวอร์พูลลงแข่งมาแล้วทั้งหมด 3 เกมด้วยกันส่วนผู้ช่วยผู้ตัดสินก็คือแกรี่เบสวิกและอดัมนันผู้ตัดสินที่ 4 ก็คือแซมบารอสนะครับผู้ตัดสิน VAR ก็คือไมเคิลซอบี้ส่วนผู้ช่วยผู้ตัดสิน VAR ก็คือดาเลนคาร์นะครับด้าน ESPN เปิดเผยว่าซอสบี้มีข้อผิดพลาดในการทำงานเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นจาก 35 เกมที่ลงทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสินในซีซั่นที่แล้วในขณะเดียวกันนะครับเทเลอร์ลงทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสินลิเวอร์พูลมากกว่าสโมสรอื่นๆนะครับโดยตัดสินลิเวอร์พูลลงแข่งมาแล้วทั้งหมด 62 เกมโดยลิเวอร์พูลมีโอกาสชนะคู่แข่งอยู่ที่ 54.8% เท่านั้นเมื่อเทเลอร์เป็นผู้ตัดสินให้นะครับส่วนทางด้านอาร์เซนอลนะครับเกมในวันอาทิตย์นี้จะเป็นครั้งที่ 51 แล้วที่เทเลอร์ลงทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสินในเกมที่อาร์เซนอลลงแข่งโดยอาร์เซนอลมีโอกาสชนะคู่แข่งอยู่ที่ 60% เลยนะครับเมื่อเทเลอร์เป็นผู้ตัดสินนี่ก็เป็นเรื่องราวของผู้ตัดสินเกมอาร์เซนอลนะครับที่ผมนำมาฝากนะครับก็รอติดตามและรอดูไปด้วยกันนะครับว่าเทเลอร์จะตัดสินเกมในวันอาทิตย์นี้ได้อย่างเที่ยงธรรมหรือไม่นะครับก็มารอลุ้นไปด้วยกันนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาสรุปความพร้อมของนักเตะอาร์เซนอลกันบ้างนะครับโดยสรุปแล้วนะครับณขณะนี้นะครับนักเตะอาร์เซนอลที่จะไม่ได้ลงแข่งกับลิเวอร์พูลแน่นอนในช่วงคืนวันอาทิตย์นี้มีอยู่ด้วยกัน 3 คนนะครับคนที่ 1 ก็คือวิลเลียมซาลิบาที่ถูกโทษแบนหลังโดนใบแดงไล่ออกในเกมกับบอร์นมัธซึ่งทางอาร์เซนอลนะครับก็ไม่ได้ยื่นอุทธรณ์ใบแดงแต่อย่างใดนะครับ คนที่2นะครับก็คือริคาโด การาฟิโอลีที่มีอาการเจ็บเอ็นเข่าขาขวา แม้อาการบาดเจ็บจะไม่แย่อย่างที่คิดแต่ก็ไม่สามารถลงเล่นเกมคืนวันอาทิตย์นี้ได้ คนที่ 3 ก็คือมาร์ตินโอเดกาที่มีอาการเจ็บเอ็นที่ข้อเท้า คาดว่าจะกลับมาลงเล่นได้อีกครั้งในช่วงเดือนพฤศจิกายน ส่วนนักเตะอาร์เซนอลอีก 2 คนนะครับที่ต้องรอลุ้นว่าจะได้ลงแข่งกับลิเวอร์พูลหรือไม่ก็มีอยู่ด้วยกัน 2 คนก็คือบูกาโยซาก้าและจูเลียนทิมเบอร์นะครับนี่ก็เป็นความพร้อมของนักเตะอาร์เซนอลก่อนแข่งลิเวอร์พูลนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาฟังนะครับบทสัมภาษณ์ที่น่าสนใจของโอเล็กซานเดอร์ ซินเชนโกนักเตะอาร์เซนอลกันบ้างนะครับล่าสุดนะครับซินเชนโกก็ได้ออกมาเปิดเผยผ่านทางรายการ Rio Ferdinand Podcast ว่าซาลาห์เป็นนักเตะคู่แข่งที่แข็งแกร่งที่สุดที่เขาเคยเผชิญหน้าด้วยแม้ริยัสมาเลสตอนเล่นให้กับเลสเตอร์ซิตี้จะเป็นนักเตะที่ดีเช่นกันแต่สำหรับเขาแล้วนะครับซาลาห์นะครับเป็นปีกตัวรุกที่ไม่มีใครสามารถหยุดได้เขาจำได้ดีเลยตอนช่วง Community Shield ปี 2019 แม้แมนเชสเตอร์ซิตี้จะชนะจุดโทษลิเวอร์พูลในท้ายที่สุดแต่ช่วงพักครึ่งเวลาเขาถึงกับต้องปรึกษามิเกลอาร์เตต้าที่ตอนนั้นยังอยู่กับซิตี้เลยว่าเขาต้องรับมือกับซาร่าอย่างไรในช่วงครึ่งหลังหลังช่วงครึ่งแรกเขาถูกซาร่าเล่นงานจนหัวปั่นถึง 5 จังหวะการเล่นทุกครั้งที่ซาร่าเลี้ยงบอลจี้มาทางพื้นที่ที่เขายืนในสนามสำหรับเขาแล้วการหยุดซาร่าจึงเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยนะครับเป็นไปไม่ได้จริงๆนะครับซาร่านะครับเป็นนักเตะที่เลี้ยงบอลได้เร็วมากเมื่อบอลอยู่กับเท้าทั้งนี้นะครับระหว่างที่ซินเชนโกเป็นนักเตะอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ซินเชนโกลงแข่งกับลิเวอร์พูลมาแล้วทั้งหมด 6 ครั้งและพบกับช่วงเวลาที่ยากลำบากหลายครั้งเมื่อแข่งกับลิเวอร์พูลนะครับโดยซาร่านะครับทำได้ถึง 3 ประตูระหว่างที่ซินเชนโกลงแข่งกับลิเวอร์พูลนะครับนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ล่าสุดของซินเชนโกนะครับที่ออกมายอมรับแบบตรงๆนะครับเลยว่าเขาแพ้ทางซาร่าจริงๆนะครับสำหรับเขาแล้วการหยุดซาร่านั้นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาต่อกันที่เรื่องภายในทีมลิเวอร์พูลในตอนนี้กันบ้างนะครับล่าสุดนะครับเคอร์ติสโจนะครับก็ได้ออกมาเปิดเผยกับทางช่อง LFC TV นะครับว่าซาร่าได้ออกมาตั้งกฎควบคุมเพื่อนร่วมทีมบางคนแล้วนะครับบริเวณบาร์กาแฟที่สนามซ้อมแอคซ่าเทรนนิ่งเซ็นเตอร์นะครับโดยกฎที่ซาร่าตั้งไว้ก็คือห้ามใช้โทรศัพท์ระหว่างที่นักเตะลิเวอร์พูลมารวมตัวกันดื่มกาแฟที่บาร์กาแฟนะครับซึ่งตอนนี้นะครับกฎดังกล่าวถูกนำมาใช้ในกลุ่มนักเตะเล็กๆภายในทีมลิเวอร์พูลเท่านั้นนะครับอย่างโจนโซบอสไลซิมิกาและซาร่านะครับส่วนสาเหตุที่ซาร่าออกมาต้องกฎนี้ก็เป็นเพราะว่าซาร่าต้องการให้นักเตะลิเวอร์พูลที่มาดื่มกาแฟ ใช้เวลาในการดื่มพูดคุยกับเพื่อนร่วมทีมนะครับเพื่อเพิ่มความสามัคคีในกลุ่มนักเตะดีกว่าดื่มกาแฟแล้วจ้องโทรศัพท์มือถือเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับซาลาห์ไม่อยากให้เพื่อนร่วมทีมนะครับหรือรุ่นน้องนะครับเล่นโทรศัพท์มือถือตลอดเวลานะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องภายในทีมนะครับที่เกิดขึ้นในซีซั่นนี้นะครับก็เป็นกฎดีๆนะครับที่ซาลาห์นำมาใช้กับรุ่นน้องภายในทีมลิเวอร์พูลนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาต่อกันที่ข้อมูลจากทาง The Analyst เว็บไซต์ของ Opta กันนะครับล่าสุดนะครับ The Analyst ของ Opta นะครับก็ได้ออกมาใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของพวกเขาคำนวณโอกาสในการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปของทีมที่ได้ลงแข่งในแชมเปี้ยนลีกรอบเฟสนะครับผลการคำนวณสรุปออกมาได้ว่าณตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลมีโอกาสถึง 22% เลยที่จะจบในอันดับที่ 1 ของตารางแชมเปี้ยนลีกรอบเฟสนะครับลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลมีโอกาสอยู่ในอันดับที่เหนือกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึง 20% และมีโอกาสอยู่ในอันดับที่เหนือกว่าแอสตันวิลล่า 8% และในขณะเดียวกันนะครับณตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลใกล้ได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแล้วนะครับลิเวอร์พูลต้องการแค่อีก 1 คะแนนจาก 5 เกมต่อจากนี้เท่านั้นเพื่อผ่านเข้าสู่รอบเพย์ออฟน็อกเอาท์นะครับแต่ถ้าหากลิเวอร์พูลอยากผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายไปเลยนะครับแบบไม่ต้องไปเพย์ออฟนะครับด้วยการจบอยู่ใน 8 อันดับแรกลิเวอร์พูลก็ต้องเก็บคะแนนให้ได้ 15 คะแนนนะครับซึ่งตอนนี้ลิเวอร์พูลมีอยู่แล้ว 9 คะแนนนะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข้อมูลจากทาง The Analyst ของ Opta นะครับที่ออกมาวิเคราะห์โอกาสในการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปของลิเวอร์พูลโดยใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์มาช่วยคำนวณนะครับผม ประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับมาปิดท้ายกันที่ข่าวตลาดนักเตะที่เกี่ยวข้องกับทีมลิเวอร์พูลนะครับแหล่งข่าวที่1นะครับก็คือแซมมีเคบ้านะครับแซมมีเคม่านะครับเซนเตอร์แบ็กวัย 25 ปีชาวเนเธอร์แลนด์ของทีมโบโลญญาก็ได้ออกมายอมรับตรงๆผ่านสื่ออิตาลีอย่างคอริเอเล่เดโรสปอร์ตว่าเขานะครับก็อยากไปเล่นให้กับสโมสรใหญ่หรือเล่นในพรีเมียร์ลีกเช่นกันแม้โดยส่วนตัวแล้วเขาจะเป็นแฟนคลับทีมเวสต์แฮมเพราะครั้งหนึ่งเคยไปที่อัปตันพาร์คร่วมกันกับพ่อและเกิดความประทับใจในบรรยากาศที่คล้ายกับเฟนูร์และอเฮดอีเกิลนะครับแต่ทีมในลีกอังกฤษก็มีทีมที่ยอดเยี่ยมมากมายหลายทีมเลยดังนั้นถ้าเขาได้มีโอกาสย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลในสักวันหนึ่งเขาคงมีความสุขมากที่ได้ย้ายไปที่นั่น แหล่งข่าวที่2นะครับก็คือพ่อของออคูนโคชูนะครับฮาริสโคชูพ่อของออคูนโคชูเปิดเผยผ่านทางนะครับ ESPN เนเธอร์แลนด์ว่าที่ผ่านมาอาร์เน่อ สลอตเป็นเพื่อนที่ดีของเขาและลูกชายมาโดยตลอดและเคยมีประสบการณ์นะครับร่วมกันกับลูกชายของเขามาแล้วมากมายทำไมถึงจะเป็นไปไม่ได้ล่ะที่โคชูจะเป็นนักเตะตัวเลือกที่จะซื้อของสลอตที่ลิเวอร์พูลนะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับผม